สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้เป็นหน่วยล่าง ระยะยาวนะคะ แบบ 3 ตัวนะคะอ่ะก่อนมาดูหน่วยล่างนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel นะคะ อ่ะมาดูตั้งแต่งวดแรกที่ออก 54 นะคะ หลักหน่วยล่างนะคะ สูตรนี้นะคะใช้ บวกจำนวนเยอะหน่อยเนาะผลรวมมันจะเท่ากับ ผลรวมตัวแรกเป็น x นะคะ แล้วก็ บวกด้วย 3 บวกด้วย 1 คงที่นะคะ งวดแรก 3 0 3 4 นะคะ ออก 54 เนาะเข้าที่เลข 4 นะคะ หลักหน่วยเป็นงวดแรก อ่ะมาดูงวดที่2นะคะ งวดที่2ได้2 5 6ออก3 2นะคะ เข้าที่เลข2เนาะหลักหน่วยนะคะ เอามาดูงวดที่3นะคะได้2 5 6ตัวเดิมนะคะออก3 6นะคะเข้าที่เลข6นะคะหลักหน่วย งวดที่4นะคะได้5 8 9ออก85นะคะมาทั้งหลัก10หลักหน่วยนะคะงวดนี้ งวดที่5นะคะได้690ออก06นะคะเข้าทั้งหลัก10หลักหน่วยเนาะ งวดที่6นะคะ ได้3 6 7ออก8 7นะคะเข้าที่เลข7นะคะ เอามาดูงวดที่7นะคะได้0 3 4ออก2 0นะคะเข้าที่เลข0นะคะ มาดูงวดที่8นะคะได้690นะคะออก06 งวดที่9นะคะได้145ออก91นะคะเข้าที่เลข1เนาะ งวดที่10นะคะได้256ออก26นะคะเข้าหลัก10หลักหน่วยเลยนะคะ งวดที่11นะคะได้034ออก50นะคะ งวดที่12นะคะได้923นะคะออก63งวดที่13นะคะได้145ออก31นะคะ งวดที่14นะคะได้478ออก58นะคะเข้าที่เลข8งวดที่15นะคะได้701ออก77นะคะ เข้าที่เลข7เนาะ งวดที่16นะคะได้812ออก61นะคะเข้าที่เลข1งวดที่17นะคะที่701ออก87เข้าที่เลข7นะคะ งวดที่18นะคะได้367ออก37นะคะ เข้าทั้งหลัก10หลักหน่วยเนาะงวดนี้ งวดนี้นะคะได้293นะคะ ไปชนกับสูตรเมื่อกี้เนาะ ได้370นะคะงวดนี้แอดเน้นให้ตัว03แล้วก็30นะคะแอดเน้นให้2ชุดนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูสูตรเด่นอีกทีนึงนะคะ แต่แอดว่า3มันน่าจะมานะไม่3ก็7เนี่ยแหละ สีหมดแล้ว อ่ะ มาดูวิธีการคำนวณนะคะ เดี๋ยวแอดใช้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ มันจะได้อยู่ในแผ่นเดียวกันเลยนะคะ รางวัลที่1 6ตัวมันออกอะไรนะ 4 5 8 เนาะ แล้วก็1 4 5 นะคะ 1 4 5 2ตัวล่าง 3 7 แล้วก็ 6 0 2 2 4 2 ใช่ไหม 2 4 2 ถูกแล้วนะคะ 3 8 9 2 3 9 นะคะ ตัวนี้ใช้หลักหมื่นคูณด้วย4นะคะ ก็ได้0บวก5ก็ได้5บวก3กับ7ก็เป็น10 15นะคะ15บวกเป็น17บวก4ก็เป็น21 21บวก100ครั้งที่3คูณด้วย5นะคะ3 5 15เนาะเอาแต่เลข5นะคะแอดเอาตรงนี้แหละง่ายดีก็เป็น26 26บวก2คูณ2ได้4ก็เป็น30 30 33บวก9 42 42บวกด้วย7คงที่นะคะก็เท่ากับ49เอาแต่ตัวหลังก็คือ9บวก3ก็ได้12บวก1ก็เป็น3นะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดย่อให้ดูเนาะ เสียงดนตรีมาแล้ว แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ